สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณอรุณ
สวัสดีครับ
ทำอะไรอยู่คะ
กินข้าวครับ
กินข้าวกับอะไรคะวันนี้
ข้าวกับมะเขือ
ทุกคนคะวันนี้อรุณพาเข้าไร่อีกแล้วนะคะ ปลูกถาดที่2แล้วค่ะทุกคน เมื่อวานหมดไป1ถาดนะคะทุกคน ปลูก2ถาดพอค่ะทุกคน นี่ ปลูกพริกกะเหรี่ยงไป1ถาด มะเขือม่วง
สองถาด
ไป1ถาดแล้วก็นี้ถาดที่2วันนี้อากาศร้อนมากเลย
ต้องรีบปลูก
ต้องรีบปลูกก่อน ปลูกเสร็จเดี๋ยวก็มาเปิด น้ำรด ไป เดี๋ยวพาไปดูไอ้นี่อะไรนะ ต้นอะไรนะ
นี่ไง
ที่เราจะไปรดน้ำเนี่ย
เอ้า
<laughs>
น้ำไม่รู้ต้นอะไร
เราปลูกผักอะไรไว้อะ ไปทุกคน
แตงกวาแตงโมแตงไทย
ไหนอะหลุมหาไม่เจอทุกคน
หาหลุมไม่เจอ
โอ้หลุมอยู่ไหนโอ้นี่ไง ให้ทุกคนมาดู ไง อันนี้อะไรนะ ฟักทองรดไปแล้ว ทุกคนบรรยากาศ ค่ะไป พาไปรดผักแขวง ผักแขวงนี่โตแล้วฟักทอง ฟักทองของเรา นี่ ทองของเรา นี่อีก นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ เราจะปลูกหมดนี่เลย อันนี้ก็ จะเป็น มะเขือแล้วก็ข้าวโพด อันนู้นก็ตอบน้อยค่ะเอาไว้นอนเฝ้า โอ้ข้างหลังนี่เป็นภูเขาสวยงามค่ะ ปลูกวันนี้เลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ มะเขือม่วงอีกแล้ว แต่อันนี้ก็คือฟักทองของเรา อากาศร้อนค่ะ ต้นสะเดาค่ะทุกคน ฟักทองเอาไว้กินนะคะเอาไว้กินยอดไว้แกงกิน ทั้งหมดนี่เขาปลูกคนเดียวเลยนะ คนคนนี้ปลูกคนเดียวเลยนะ อรุณปลูกคนเดียวเลย ดูดิว่ามันจะมีลูกดกไหม มะเขือเอ้ยไม่ใช่มะเขือ ฟักทองกำลังงามนี่มีฟักทองมีแฟงใช่ไหมป๋า วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะอรุณ อรุณสวัสดีครับ บ๊ายบาย